ไปตรงนี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะไปตกปลากันนะครับ ผมไปตกปลาที่บ่อตกปลานะครับ มาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปเลย ไปกัน
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่บ่อตกปลาไทยราชมีนบุรีนะครับ มาดูกันว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
นี่จะเอาไปก่อน แล้วไปก่อน
เดี๋ยวผมจะดึงเบ็ดมา เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ เอาไปไฟทั้งหมดเลย เอามาตรงนู้นเลย
อะไรลูกหมุนข้างหน้าอ่านั่นแหละ
ได้ยัง ได้ก็ฮะ
เอาตัวของกุ้งไปมานี่นี่
เบาๆเบาๆมันต้องลงไปหมุนขึ้นมา อ้าวพอแล้วเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนให้มา
ตอนนี้นะครับ เหมือนปลากำลังจะกินนะครับ
ตัวยาตัวยา
ตอนนี้ถ้าปลากินแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ
เบื่อแล้ว
จะโดนไหมไอ้โดน เฮ้ยมันกินจำหมวกหมวกเลยอ่ะ ขนาดขนาด ขนาดนั้นกินเลยนี่ นี่ตัวสูง เฮ้ย
ตัวพ่อลูกของพ่อแม่แซ่ดูนะ
เอาครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแต่วันนี้ ยังไงครับได้ปลาหรือเปล่า ดูนะ
งานนะลองอ่ะ
ลูกหลานลง
ไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
ลองอ่ะ
ว้ายเยอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมทุกคน นั่งไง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 
ตัวหันกลางเอาตัวหันปลาเอาเนี่ย
โอ้เอาน้ำมาเอาน้ำมาที่จับปลาเอามา
ตักมาเลยตักตักเลย
มาเอามาเอามา เอามาให้พ่อเอามาให้พ่อเออนะ
โอ้ตัวเล็กนิดเดียว เอาติดตักป่ามากันลูก
เอาตัวยาห้อน
นี่ไง
ไม่ติดตักป่าแล้วหนักกระสังที่
อ๋อโอเค
เร็วไหม
นี่นี่
เอาตัวตักเลยอ่ะ ตักก่อนใส่ตักเลยใส่ตัก
โอ้ได้แล้วครับได้แล้ว
ใส่ตักดิ
นี่ เฮ้ยมาเร็ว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 
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
มาเร็ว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 อุ้ย มาแล้วเย้
เอาไม่ตักอ่ะ
มาแล้วมาแล้วนี่
อย่าเสียงดัง
ปลานิลไม่ตาย
ลงมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาดิ
อะไร ป้ามีกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตักอัดเยอะยา
นี่ครับนี่ ปลานิลครับ